나에게도 태양이 다시 떠올랐다.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้แอดจะพาทุกคนมาดำดิ่งสู่โลกของซีรีส์เกาหลีสุดเข้มข้น ที่เพิ่งฉายไปเมื่อกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า นี้กับ The Nice Guy ซีรีส์ที่ผสมผสานความรัก ความฝัน และความดิบของโลกมาเฟียได้อย่างลงตัว ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจและสนุกแค่ไหน แถมแอดจะชวนให้ทุกคนต้องไปปักหมุดดูกันให้ได้
오빠, 왜 아무것도 얘기 안 해줬어요?
제 인생
ลองนึกภาพผู้ชายคนหนึ่งที่เกิดมาในตระกูลมาเฟียสามรุ่น แต่หัวใจดันอยากเป็นนักเขียนเหมือนเฮมิงเวย์ นี่คือพักซอกชอน รับบทโดยอีดงอุก พระเอกสุดเท่ที่แอดชอบตั้งแต่เห็นโปสเตอร์ ซอกชอนเป็นทายาทมาเฟียที่ไม่ได้อยากอยู่ในวงจรความรุนแรงเลย แต่เพราะหน้าที่ครอบครัวเขาต้องแบกภาระนี้ไว้ วันหนึ่งโชคชะตานำพาให้เขาได้เจอกับคังมียอง รับบทโดยอีซองคยอง รักแรกของเขาที่ฝันอยากเป็นนักร้อง แต่ชีวิตก็ไม่ได้ง่าย เธอต้องต่อสู้กับความกลัวและบาดแผลในใจ การกลับมาเจอกันครั้งนี้เหมือนจุดไฟให้ทั้งคู่ ซอกชอนอยากเปลี่ยนชีวิตเพื่อปกป้องคนที่รัก และตามหาความฝันของตัวเอง แต่โลกมาเฟียมันจะยอมให้เขาเดินจากไปง่ายๆหรอ อันนี้แหละที่แอดบอกเลยว่าลุ้นจนนั่งไม่ติด จุดเด่นที่ทำให้แอดหลงรัก The Nice Guy แอดขอเล่าถึงจุดเด่นที่ทำให้ซีรีส์นี้มันปังสุดๆไปเลย ตัวละครที่ขัดแย้งในตัวเอง ซอกชอนเนี่ยคือตัวละครที่แอดรู้สึกว่าเป็นนักเลงหัวใจกวีจริงๆ เขาดูแข็งแกร่ง ดุดัน แต่ลึกๆ มีความอ่อนโยนและฝันอยากเป็นนักเขียน อีดงอุกเล่นได้แบบ โอ้โห สายตาเขามันพูดแทนทุกอย่าง ไม่ต้องพูดเยอะก็รู้ว่าเจ็บมาเยอะ ส่วนมียองของอีซองคยอง ก็เหมือนแสงสว่างที่คอยละลายหัวใจซอกชอน ตัวละครทุกตัวมีมิติ มีปมในใจที่ทำให้แอดอยากรู้ว่าเขาจะก้าวผ่านมันยังไง ผู้กำกับซงแฮซองจากเฟลาน และพาร์คฮงซูจากลอสมาการันตีงานภาพและอารมณ์ที่ลึกซึ้ง ส่วนบทเขียนโดยคิมอุนเกียง และคิมฮิโยซอก ที่ผสมความดิบของโลกมาเฟีย กับความหวานของความรักได้แบบไม่เลี่ยน แถมงานนี้เป็นโปรเจกต์แรกของ Hive Media Corp ในสายซีรีส์ ภาพสวย cutting ดี แอดให้เต็มสิบ เคมีนักแสดงที่ลงตัว อีดงอุกกับอีซองคยอง คือคู่ที่แอดอยากปรบมือให้เลย เคมีเขามันพุ่งมาก เหมือนรักแรกที่เจอกันแล้วใจเต้นแรง ส่วนพักฮุนที่รับบทคังแทฮุน มาในบทคู่แข่งความรักของซอกชอน บอกเลยว่าแอดแอบลุ้นให้รักสามเศร้านี้มันป่วนๆหน่อยนะ นอกจากนี้ยังมีรูเยแฮงเป็นน้องสาวสุดฉลาด โอนาราเป็นพี่สาวสุดแซ่บ และชอนโฮจินเป็นพ่อที่แบกความผิดในอดีต ทุกคนแสดงดีจนแอดต้องยกนิ้วให้เลย ซีรีส์นี้ไม่ใช่แค่รักหวานๆนะครับ มันมีทั้งดราม่าครอบครัว ความรู้สึกผิด และการไถ่บาป ผสมกับฉากแอคชั่นในโลกมาเฟียที่ตื่นเต้น แอดรู้สึกว่ามันเหมือนนั่งรถไฟเหาะที่ทำอารมณ์ขึ้นลงได้ตลอดเวลา แต่ก็ทำให้เราอยากเอาใจช่วยตัวละครทุกคน แอดขอเล่าถึงตอนแรกที่ดูแล้วถึงกับว้าว เริ่มจากฉากที่ซอกชอน นั่งบาดเจ็บในรถไฟใต้ดิน มันเหมือนบอกเราว่า
ชีวิตเขาหนักหน่วงแค่ไหน
ก่อนจะย้อนไปเห็นเขาในชั้นเรียน บทกวี สมัยที่ยังมีฝัน แอดรู้สึกว่ามันตีความตัวละครได้ดีมาก เขาไม่ใช่แค่นักเลง แต่เป็นคนที่อยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ฉากที่ซอกชอนเจอกับมียองที่โรงพยาบาลและร้านกาแฟคือดีมาก มันเต็มไปด้วยความทรงจำเก่าๆ ที่ทำให้แอดแอบน้ำตาซึม ส่วนฉากแอคชั่นในบ่อนพนันที่เขาต้องปกป้องน้องสาว และหลานตัวน้อย บอกเลยว่าเดือด แอดลุ้นจนตัวเกร็ง แต่ก็เห็นความเจ็บปวดในใจซอกชอนที่ต้องอยู่ในโลกนี้ แอดบอกเลยว่าเรื่องนี้มันมีครบนะครับ ถ้าคุณชอบซีรีส์ที่มี เคมีคู่พระนางที่ทำให้ใจเต้น อีดงอุกกับอีซองคยอง คือคู่ที่เคมีลงตัวสุดๆ มีดราม่าที่ลึกซึ้ง เรื่องครอบครัว ความผิดพลาด และการเริ่มต้นใหม่ มีแอคชั่นที่ตื่นเต้น ฉากต่อสู้ในโลกมาเฟียมันสะใจ งานภาพสวย ทุกฉากคือดูแล้วรู้สึกเหมือนอยู่ในโรงหนัง แถมเรื่องนี้มีแค่ สิบสี่ ตอน ออกอากาศทุกวันศุกร์ สัปดาห์ละ สอง ตอน ทาง เจ ที บี ซี Disney Plus และ Viki ดูง่ายไม่ยืดเยื้อ แอดแนะนำให้ไปดูซับไทยถูกลิขสิทธิ์ที่ Disney Plus Hotstar เลยนะครับ แอดรู้สึกว่าซีรีส์นี้มันเหมือนของหวานที่ผสมรสชาติหลากหลาย มีทั้งความหวานของรักแรก ความขมของชีวิตมาเฟีย และความเปรี้ยวของการต่อสู้เพื่อความฝัน อีดงอุกในบทนี้คือสุดยอดมาก เขาทำให้แอดเชื่อว่าซอกชอนเป็นคนที่อยากทิ้งอดีตจริง ๆ ส่วนอีซองคยอง ก็ทำให้แอดอยากเอาใจช่วยอีซองคยองให้ฝันเป็นจริง แอดแอบลุ้นว่าสองคนนี้จะได้ happy ending ไหม เพราะโลกมาเฟียนี่มันโหดจริง ถ้าคุณกำลังมองหาซีรีส์ที่ทั้งเข้มข้น ซึ้ง และตื่นเต้น แอดขอชวนให้ลองดู The Nice Guy เลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องรักๆ หรือมาเฟียทั่วไป แต่มันคือเรื่องของคนที่พยายามหาความหมายในชีวิต ท่ามกลางความมืด ไปดูแล้วมาคุยกับแอดนะครับว่าคุณเชียร์ซอกชอนกับมียองให้รอดจากโลกนี้หรือเปล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง No Spoil ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้า สวัสดีครับ